สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราเข้ามาอยู่กับเกม แปซิฟิกริม Uprising กันอีกแล้วนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคน ถ้าไม่กดอย่าลืมไปกดด้วยล่ะ โอเคครับคลิปวันนี้ที่ผมจะมาทำก็คือ เราจะไปกำจัดไคจู นะครับไคจูในวันนี้ เราจะกำจัด ไม่รู้สิ แต่ผมว่าน่าจะดีขึ้นนะ
ป้องเฮ้ย
ผมว่าไคจูที่ผมจะกำจัดน่าจะเป็นสองสามตัวเนี้ย นะครับสามตัวนี้แหละที่ผมจะกำจัดให้ได้อะ โอเคเรามาดูเถอะ ชนะสีแดงนะครับถ้าเราจะ ตั้งโหมดชนะสีแดงก็คือต้องใช้สีเขียวนะครับ แต่ต้องระวังด้วยเพราะมันจะมีสีม่วงที่จะฆ่าสีเขียวนะครับเราจะใช้ยิปซีแดงเจอร์เป็นตัวฆ่าแดงนะครับ ส่วนตัวฆ่าสีฟ้าเนี่ยก็ต้องใช้ นะครับ ถ้าฆ่าสีฟ้าก็ต้องใช้แดง เอาแดงมา ฆ่าสีแดงก็ต้องใช้สีเขียวได้แล้ว จากนั้นเลยฆ่าสีม่วงโดยใช้กำปั้น สตาร์เกอร์อยู่แล้วตัวที่เก่งที่สุดแล้ว โอเคครับถ้าทุกคนพร้อมนะครับ เราจะไปเริ่มรับชมกันเลย หนึ่งสองสามเอ้ยเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย ปิดไปก่อน ผมมีแอปมาแล้วนะครับแต่ผมขอผ่านดีกว่าเราไปเริ่มเลยกันเลย คลิกแล้วครับผม มาดูซิเยเกอร์เราจะตายกี่ตัว เราจะรอดกี่ตัว ถ้าตายหนึ่งรอดสี่ผมจะยกนิ้วให้เลย นี่เลือด50,000ครับทุกคน เจ้านี่ก็มีเลือด51,000นี่มี53,000ยิ่งยากก็ไปใหญ่เลยครับ นี่สามารถมีพลังทำให้มันแย่มากเลยเฮ้ยไม่งงแต่ทีนี้ก็ไม่ต้องพูดหรอกครับ ตัวนี้ก็สามารถ นิวเคลียร์ ส่วนตัวผมก็ มีแค่ความสามารถสองอย่าง ไม่มีเหมือนใครจูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราลองใช้ไอเทมอันเขียวกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่แน่ เอาละทุกคนครับเหมือนใครจูจะโดนเต็มๆมุด นี่ครับ ทุกคนยิปซีได้เพิ่มสตาร์เกอร์เต็มเลย ขออีกอะไรอีกดี สีแดงแล้วกัน จะได้ไม่ต้อง มัววุ่นวายกับ สีแดง สีแดงเกือบได้ครับทุกคน สีแดงผมจะไม่รอดแต่ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงเพลงในโทรศัพท์ก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ผมใช้ไมโครโฟนไง ถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงเพลงในโทรศัพท์ก็ผมขอโทษด้วยนะถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงเพลงของ เกมเนี้ยได้ยินแต่เสียงผมอะ แต่ผมว่าผมน่าจะชนะอยู่แหละ ก็ดูเลือดผมสิ 37,000 กับ 45,000มีโอกาสรอดน้อยมากเลยครับทุกคน ถ้าเราอยากรอดเราต้องมีชีวิตเยอะกว่านี้แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่ครับทุกคน มันลดเหลือ 41,000อ้าว เราลดถึง 33,000เลยนะครับ เรา มีโอกาสชนะน้อยมากครับ ทุกคนผมมีโอกาสชนะน้อยมากงั้นจะลองนี่เลยแล้วกัน นี่ครับเรามีโอกาสชนะน้อยจริงๆไม่นะทุกคน เราโดนโจมตีเต็มๆเลยทุกคน เยเกอร์เราจะรอดหรือเปล่านี่แหละครับทุกคน ก็ขอให้รอดแล้วกันนะครับ เอาไป เหมือนเยเกอร์ผมจะไม่รอดครับทุกคนเสียใจด้วย ตายแล้วครับ ตาย แย่สุดๆแล้วครับทุกคน เอา กดผิดเฉยเลยครับทุกคน ยังมัวแต่กดยิปซีแต่ไปกดสไตรเกอร์มาเฉยเลยอึบอึบนี่ครับทุกคน มันโดนเต็มๆแต่ก็เป็นอะไรเนี่ย เอาอย่างนี้แหละครับเปี้ยง เปี้ยงครับทุกคนแต่ผมว่าผมน่าจะไม่ทันแล้วล่ะ ก็ดูมาเตะตีโคตรแรงเลยครับทุกคน ฝั่งมันนะครับจะตีแรงกว่าฝั่งผมนะครับฝั่งผมตีไม่ค่อยแรงเลย ผมจะแพ้ไคจูไม่ได้ นี่ครับทุกคนผมจัดการมันได้แน่นอนแต่คงไม่ได้แล้วคงไม่ทันแล้วครับ ทุกคนช่วยผมด้วยเฮีย เยเกอร์ผมเหมือนจะไม่มีความสามารถเพียงพอ คือไม่น่าเลือกสู้ด่านนี้นะครับทุกคน ผมขอผ่านก่อนดีกว่า ผ่านก่อน เยเกอร์ผมตายเอ้าตายเฉยเลย เยเกอร์ผมตายแล้วครับทุกคน เหมือนสไตรเกอร์เรเลก้าจะไม่รอดครับ ยิปซีแดนเจอร์สไตรเกอร์เรเลก้าจะตายครับ ส่วนอีกสองตัวยิปซีแดนเจอร์กับ ตัวอะไรนี่แหละผมอ่านชื่อไม่ออกแต่ ยังไม่ตายครับไม่ต้องอัพชีวิตมันก็ได้ คือมันตี ตายสองครับ ตายสองเหลือสอง ส่วนเยเกอร์ผมต้องอัพให้เป็นระดับ6กันทุกตัวครับ ระดับ6ทุกตัวครับมันมีกันตั้ง5ดาวด้วยนะ แล้วก็ระดับ6 3ผมว่าผมต้องการระดับ6ทั้งหมดครับ ไปดูเยเกอร์เรากันดีกว่า ยิปซียังระดับ5ถ้าเยเกอร์ระดับ6นะครับจะต้องหาของนะครับ ของที่ทุกคนต้องการก็มีอยู่นะ เราจะต้องหาของมาครับ มาใส่พวกเยเกอร์ตัวสูงๆเนี่ยพลังสูงๆ ไปสู้กับพวกมันนะครับ อย่างผมจะใส่เนี่ยแต่ผมคงใส่ไม่ได้ผม ใส่ของให้ยิปซีไม่ได้ครับเพราะว่า มันโดนล็อกนะครับเนี่ย มันโดนล็อกแล้วครับ และอีกอย่างของผมก็ไม่ค่อยเยอะด้วย เนี่ยขาดมือ ไอ้มือเฮงซวยเนี่ยผมขาดมือ ต้องไปสู้มัน สู้พวกไคจูก่อนครับ ลงไม่เป็นไรนี่ไม่ว่า เอ้ยเดี๋ยวเกิดนะครับทุกคน เราไม่สู้ครับทุกคนเราไม่สู้ เดี๋ยวเราค่อยมาหายิปซีตอนนะครับ ทุกคนครับ ผมว่าผมใกล้จะได้ เยเกอร์ที่ผมใกล้ได้นะครับ ก็จะมี นี่เลยเยเกอร์ที่ผมใกล้ได้นะครับทุกคน เยเกอร์ที่ผมใกล้จะได้แล้วก็คือ ไซเบอร์อาทีน่านะครับทุกคนไซเบอร์อาทีน่า หุ่น Mark 6ตัวนึงที่จะได้นะครับก็คือการเดียนบราโวนะครับทุกคน การเดียนบราโวผมใกล้ได้แล้วก็ มีอยู่102นี่แหละ ส่วนอีกหลายๆตัวแล้วที่ผมยังไม่ได้อย่างตัวญี่ปุ่นตัวนี้ ได้โคตรยากเลยครับทุกคน ส่วนตัวที่ ยากหายากที่สุดคือไททันรีเดเมอร์ครับ ไททันรีเดเมอร์กับ ตัวอะไรนะ กับวอลเลอร์โอเมก้านะครับทุกคนไททันรีเดเมอร์กับวอลเลอร์โอเมก้าเป็น หุ่นที่หายากที่สุด แต่หายากยิ่งกว่านั้นก็
หายากที่สุดในโลก
ครับ ถ้าหายากที่สุดก็ไอตัวพวกงง3ตัวเนี่ยครับ ใครรู้ถ้ามันเป็นไคจูผมจะดีใจนะครับเพราะไคจูมันดี โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับคลิปวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเอ้ยไม่ใช่ดี เรายังไม่ได้สู้กันเลย ไปหาด้านให้ท่านผู้ชมสู้ไปดูกันก่อน เฮ้ยผมเกือบลืมไปเนี่ย โอเคครับผมจะสู้ด่านที่2
ใช่
ผมไม่รู้ผมเป็นไร เหมือนมีคนไอข้างๆผมเนี่ย สีฟ้านะครับที่เราจะจัดการสีฟ้าเราต้องการ สีแดงนะครับ นี่เลย 48,000 ต่อ 42,000 ทุกคนว่าผมจะชนะไหมครับ มาลุ้นกันครับ
ใช่
มีคนจามครับทุกคน มาลุ้นกันครับว่าผมจะชนะไหม สถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วครับ รู้ไหมครับว่าทำไม
เพราะมันตัวใหญ่กว่า
เปล่าครับ ชีวิตเราน่าจะน้อยกว่ามันแหละดูการโจมตีแล้วก่อนดิ การโจมตีของผมเหมือนจะน้อยกว่ามันนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าสู้กับมันได้อยู่ เนี่ย โดนเต็มๆไคจูจะรอดจากผมไม่ได้
ได้สิต้องได้
เราจะต้องชนะไคจูไม่ใช่ให้ไคจูชนะเรานะครับทุกคน นี่ เฮ้ยทุกคนไคจูเหมือนมันจะมีนั้นมามันคือท่าอะไรเนี่ยดูก่อนครับเฮ้อ ทุกคนเราโดนท่าใหม่ไคจูครับท่านี้ผมยังไม่เคยเห็น แต่อีกเดี๋ยวมาได้เห็นท่าผมแน่ เนี่ยผมได้ท่าแล้วหนึ่งท่า จัดไปครับทุกคนจัดไป นี่ครับ นี่อีกนี่ด้วยครับ ทุกคนว่าเป็นไงครับ เหมือนไคจูจะไม่ค่อยรอดนะตอนนี้ ไคจูเหมือนจะคิดไม่ออก ถ้าคิดไม่ออกดูนี่ก่อน อ่อนให้ละกันอุ้ยมันไม่อ่อน ไคจูตัวนี้ครับมีความพิเศษคือ ถ้า เนี่ยพอมันสู้จบนะครับทุกคนพอมันสู้จบ มันก็จะปล่อยไอ้ตัวงงๆนี่มาทำให้เราชนะมันยากขึ้นครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะผมมีฝีมือนี่ครับทุกคน ไคจูจะรอดจากเนื้อมือผมไม่ได้ ผมคือ ยิปซีเดนเจอร์ นี่ครับทุกคน
ยอดมหาการ
เหมือนกับว่ามันจะได้พลังไปแล้วแต่ผมว่า ผมมีอย่างหนึ่งที่ควรใช้นะเปี้ยงเนี่ย นี่ครับ เอ้ยทุกคน ผมได้ของดีครับ เมื่อกี้นี้ได้ของดีจัดๆเลยครับ อู้ ดูสิไคจูตัวนี้จะรอดจากเนื้อมือผมไหมตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตายครับไคจูตัวนี้ตายแล้วครับทุกคนตายหนึ่ง โอเคครับทุกคน ไคจูอีกตัวนึงจะเป็นตัวลาวาและ มีเหมือนกันเลย เฮ้อทุกคนยิปซีเราชีวิตรถ ก็เยอะอยู่นะ ตุบ เอ้ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อทุกคน มันจับตีนเรา ทุกคนก็เหมือนสีฟ้าจะมีพลังอำนาจมากกว่าสีเขียวครับ แต่ไม่เป็นไรไอ้สีเขียวฆ่าตายไปแล้วนะครับตัวหนึ่ง ตายหนึ่งตัวไม่ถือว่าดีครับ อีกตัวหนึ่งผมว่ามันแกร่งไปนะครับ แกร่งเกินไป เฮ้อเฮ้อทุกคน เหมือนไคจูจะมีท่าทีแปลกประหลาดเกินไปนะครับ นี่ครับเอาเลย เดี๋ยวจะ ร่วง ร่วงครับ นี่ครับ ดูซิไคจูจะรอดจากเนื้อมือผมไหม มาลุ้นกันครับ one two three เริ่ม เฮ้อ เหมือนไคจูจะรอดนะครับก็ผมว่ามันไม่ตายตอนนั้นหรอก เฮ้อทุกคน เกมนี้นะครับเราสามารถขัดขวางไคจูไม่ให้ ทำลายโลกกับขัดขวางไม่ให้ไคจูมัน ฆ่าคนนะครับ นี่ครับทุกคนมันไม่สามารถฆ่าคนได้ถ้าเราขัดขวางมันได้ เฮ้ยมันเอ้ามันไม่ได้อ่อนให้เราเฮ้ยทุกคนมันไม่ได้อ่อนให้ผม ผมโง่เองไปทำกับมันเนี่ย ดูชีวิตยิปซีผมสิ จะตายแล้วเนี่ย ยิปซีผมไม่เคยชีวิตเท่านี้ครับมาเริ่มกันดู นี่ครับ สีเหลืองมันจะมีพลังกำลังโอ้โห มันมีกันเป็นแถวแล้วครับตัวงงเนี่ย ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็ว่าพวกไคจูมีแผนอะไรอย่างนั้นเหรอครับ เฮ้อ เฮ้อไคจูร้องด้วยความอดอวนนะครับ ถ้าไคจูอยากเจอมาเจอกับนี่นี่นี่ด้วยนี่ด้วย เยอะเหลือเกินดูซิไคจูจะรอดจากเนื้อมือผมอีกไหมอ้าว เฮ้อ ไม่นะครับทุกคนเหมือนผมจะไม่รอดแล้ว ดูสิครับทุกคน ดูมันทำกับผมเอื้อเอื้อเอื้อ ยิปซีผมเหลือ10,000เอื้อ เอื้อเหลือ9,000เหลือ9,000แล้วครับ ไม่ เอื้อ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  ไม่เกือบตายครับทุกคน แต่ก็ไม่ ยิปซีผมจะตายไม่ได้ครับยิปซีผมคือเทพเจ้า โอ ยยิปซี เหมือนยิปซีผมขอให้ยิปซีผมรอดนี่แหละครับ เอ้ยอะบูยา บูยากาชา วับ โอเคครับทุกคนเหมือนยิปซีผมจะรอดแล้วครับ ฆ่ามันกันผมว่านี้น่าจะพอครับ เออผมว่าน่าจะพอแล้วนะครับ ตายครับใครเจียวตายแล้ว ขนาดตัวลาวานั้นเนี่ยครับทุกคน ผมยังฆ่าตัวลาวาได้ครับ มีใครที่ไม่ได้ผ่านด่านนี้ไหมครับ มีใครผ่านด่านนี้บ้างครับ ถ้าใครไม่ผ่านก็คอมเมนต์มาได้นะถ้าใครผ่านก็ คอมเมนต์มาได้เหมือนกัน ถ้าใครไม่ผ่านผมมีสูตรลับนะครับ แต่สูตรลับนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับบางคน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน จากคลิปนี้นะครับ ที่ทุกคน อาจจะไม่ชอบหรือชอบเนี่ยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่งอีกต่างหาก ถ้าไม่กดก็เอื้อมไปกดด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ